ไส้กรอก อ๋อ ของจริงไม่ใช่สลามผมจะพูดว่าสลามเว้ยแต่ผมตอบผิด สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะเราเคยดูสลามที่มันเหมือนของกินจริงๆมากทุกคนวันนี้ครับผมให้ทีมงานไปเตรียมมาเป็นคลิปวิดีโอของจริงที่กินได้กับสลามที่มันเหมือนมากๆจนเราแทบดูไม่ออกแยกไม่ได้ว่าไหนคือของจริงของปลอมเราจะให้เวลาทุกคนภายใน5วิตัดสินใจตั้งแต่เห็นแรกๆถ้าตอบได้เร็วก็ดีไปและหวังว่าทุกคนจะไม่โกงนะครับอันนี้ของจริงโอ้โห2วิแรกผมรู้เลย เนี่ยของจริงสลามเขาไม่ใส่เยอะขนาดนี้หรอกเป็นไงบ้างทุกคนเนี่ยง่ายแค่นี้เอง แผ่นขาวๆโอริโอ จริงแหละโอ้โหมาขนาดนี้แล้วถ้าไม่ได้บ้านทำธุรกิจสลามก็ไม่คิดว่าจะมีเยอะขนาดนี้นะ ตำบดก่อนใช่แล้ว ใครที่ชอบ cookie and cream นะครับแบบนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะ โอเค ฮะ เดี๋ยวของจริง ไม่ใช่ของจริง <laughs> ไม่ใช่ของจริงสลามใช่ไหม นั่นไงคือมันเร็วมากนะครับเขาโยนอะไรใส่เร็วเกินเพราะว่าก็จะอ่อนให้ก่อนละกันอันนี้ของจริง ใช่ พูดก่อนของจริงนะครับ มันควรจะเป็นถังสีไม่ใช่หรอหรือถังไอติมแล้วมันจะเทียบยังไงถ้าเกิดว่ามันเป็นสีผมคิดว่านี่คือของจริงที่ไม่ใช่สลามก็แล้วกันอันนี้คุ้นมากทุกคนของปลอม ไม่ใช่ ดูจากความยืดทุกคนนะ แล้วดูเค้ก นี่ไงที่ผมบอกมันเหมือนจริงมากควรจะเอามากินไม่ควรเอามาเล่นแบบนี้แต่สลามกินไม่ได้อย่าไปหากินนะครับของจริงปะ อ่ะฮะกูรีบตอบด้วย หยาบแน่กู ของจริง ไม่ใช่หรอ <laughs> มีครีมด้านบนด้วย ครีมนี่ก็ไม่ใช่ของจริงเฮ้ยทุกคนเกินไปว่ะไอเนี้ยจริง ของจริงหรือสลามอ่ะมันคืออะไรอ่ะสลามหรือเปล่า แกล้งทำมาใส่บรรจุภัณฑ์แมกนัมอะไรเงี้ย บีบแล้วมันจะแตกของปลอมเหรอ ของโอเคผมบอกว่าของจริงหรือของปลอมแล้วตอนแรก มันกลายเป็นของจริงว่ะก็งงนิดหน่อยอ่ะ ครัวซองกับกาแฟอันนี้ของจริง เดี๋ยวการขยับมันแปลกๆ ช็อกโกแลตโรยก็ไม่ใช่แล้วนี่มันสลาม หุ้ยเหมือนเฟปเป้เลยอะด้านบนเนี่ยต้องเป็นครีมจริงแน่ๆเลยคุณตั้งใจหลอกผม มาขนาดนี้ก็ต้องของจริงแล้วครับ สตาร์บัค <laughs> ไม่ใช่ว่ะแอดคุณผิดอีกแล้วนะครับผมมันคือสลามแล้วจะออกมายังไงอะเล่นไม่ได้คือทำมาเพื่อหลอกเราเฉยๆไส้กรอก อ๋อ ของจริงไม่ใช่สลามผมจะพูดว่าสลามเว้ยแต่ผมตอบผิด อันนี้ของจริงนะอุ๊ยผมพูดคำว่าของจริงเยอะมาก แต่อันนี้แหละมันต้องจริงแท้แน่นอน เพราะมันเป็นร้านไอศครีม ใช่อู้เกล็ดสวยมากนึกถึงอัญชันเลย ก็สวยดีนะครับ ผมถูกแล้ว <laughs> อันนี้ของจริงครับผม เขาสกู๊ปไอติมโชว์โหดูเนื้อความลื่นของมันดิ มันจะไม่แข็งเลยหรือไงวะ ผมนึกถึงไอติมเลมอนน่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ของปลอมสลาม คุณจะหลอกผมไม่ได้เด็ดขาด ฮะ วะ มันไม่ใช่สลามทุกคน แน่จริงชิมให้ดูดิวะ มันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้นะ <laughs> บิสคอฟ สลาม โอเค ขอบใจมาก แต่เอามาทำจริงได้อย่างนั้นหรอ สลามปะนี่ ดูของจริง ยังไงอะ หุ้ยทุกคนผมตอบไปว่าสลาม สลามไหมเนี่ย <laughs> ดูมาพักหนึ่งยังไม่แน่ใจ กำไปครับ เรียบร้อยสลาม คุณก็รู้ว่าเราต้องการความแน่ใจในระดับหนึ่ง เพราะงั้นเราจะพูดออกไปมั่วซั่วไม่ได้ โอเค โต๊ะเดิมยังไงก็สลามครับ หูเขาทำเหมือนจริง ใช่เหรอ มันคลุกได้ไหม มีซอสมะเขือเทศ บีบดิ แน่จริงให้มันกลืนกันทั้งหมด ได้ว่ะ หรือผมก็เป็นสลามเหมือนกันวะ <laughs> ผมเป็นคนอยู่ใช่ไหมเนี่ยทุกคน ทำไมเหมือนจริงขนาดนั้นน่ะ สกู๊ปเยอะขนาดนี้ผมว่าของจริงแล้วล่ะ อือหือ ไอศครีมหลากหลายรส โอเค นี่ต้องเป็นการเดาถูก ใช่ครับ ร้านไอติม เสิร์ฟไอติมอะไรแบบนี้นะ อันนี้ของจริงอยู่แล้วไม่ใช่สลามอ่ะ แต่มันคือไอติมเหรอ หรือมันคือเกียงปาดสี มันดูไม่เหมือนสีเลยเนาะ ดูความข้นความหนึบของมัน วู้ ถ้ามันจะเป็นถังสีจริงๆ ผมก็อยากจะกินมันนะครับ <laughs> โอเค ของปลอม มันเหมือนขนมมากอ่ะ มันไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายจริงนะครับ เรียบร้อย เหมือนเฟรนช์ฟรายชีส แต่ไม่ใช่ นี่เนี่ยของจริงแน่นอน เฮ้ย เนี่ยสลามแน่นอน พูดอะไรเนี่ย เริ่มหลุดไปละ เอ้ย สลาม โอเค <laughs> มันเหมือนจริงมาก What แต่ถ้าไอติมยืดขนาดนี้ได้ ผมก็อยากจะลองเหมือนกันนะครับ อันนี้ไอศครีมโรล ของจริงอยู่แล้วครับ 5 วิทันหรือเปล่า ขูดขูดย้ำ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  ต้องผสมกับพวก white chocolate อะไรอย่างงี้เนาะ หรือไม่ก็ผสมกับนมนะครับ แค่เห็นก็อร่อยแล้ว อันนี้สลาม ของจริงเหรอ ของจริง ผมเริ่มไม่ไว้ใจใครแล้วล่ะ <laughs> ทุกคนคลิปนี้จะทำให้ทุกคนหันกลับมามองตัวเองว่า คุณอาจจะมีส่วนผสมของสลามสักอย่างหนึ่งในตัวคุณ อันนี้สลาม โอเค เก่งมาก เก่งจริงๆ เล่นหน่อยสิ กรูเทล่าครับผม ไม่ใช่นูเทล่านะ โอเคอันนี้สลามครับ ผมเริ่มจับทางได้ละเพราะว่าพื้นหลังแกจะประมาณเหมือนเดิมใช่ไหม <laughs> ความลับจักรวาลเหมือนมะการองเลยนะอันนี้สลามโอ้ของจริง โอเค <sighs> สลามครับผม มันจะมีความขอบของมันเนาะ โอเคได้อยู่บีบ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 เลย ขอบใจนะ เยี่ยมสลามครับผม มันเหมือนไส้กรอกอะแต่มันไม่ใช่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรครีมนั่นก็เล่นได้นะครับไม่ใช่ครีมจริง บีบบีบบีบมันออกมา <laughs> น้องเหมือนจริงมากแต่น้องเป็นสลามสลามครับผม ASMR ช็อกโกแลต
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ผู้ที่ยังไม่คิด
นี่ของจริงแหละ <laughs> เครื่องจักรขนาดนี้เอามาหลอกฉันไม่ได้หรอกอู้มันทำแบบนี้นี่เองนะ โอเคอันนี้ของจริงสลามไม่น่าใส่เครื่องแบบนี้ผมเห็นป้ายข้างบนน่าจะเป็นขายพวกไอติมอะไรแบบนี้มากกว่าจีเนี่ย200 IQ ครับน้องๆ อันนี้สลามครับผมโอ้ยเก่ง แต่ถ้ามันพยายามห้ามหิวกับของพวกนี้ผมว่าทำยาก <laughs> เพราะมันน่ากินเหลือเกินอันนี้ของจริงครับผม ฮะ โอเคถึงคุณจะเห็นมันล้วนๆไม่ได้หมายความว่ามันเป็นของจริงอย่าตัดสินอะไรเร็วเกินไปอย่าตัดสินหนังสือจากหน้าปกว่าสั้นสลามครับผมผมหวังว่าคุณจะชอบกับคลิปนี้นะครับใครที่ไม่ผิดเลยบ้างฝากคอมเมนต์ที่ด้านล่างทีอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราไว้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ